โอเคครับผมตอนนี้กลับมาในช่อง Talin กันอีกแล้วนะครับผม วันนี้อยู่ในเกม Ranger นะครับกับ ID สอนไปด้วยเล่นไปด้วยนะครับ ก็วันนี้ก็มาอัปเดต ID นิดนึงนะเป็นตอนนี้ผมก็เล่นมาประมาณเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วนะประมาณอาทิตย์เกือบจะอาทิตย์แล้ว ผมก็ตอนนี้ก็เลเวลอยู่94อยู่24นะครับไม่ใช่94สิ แล้วก็ ID นี้ก็ค่อนข้างจะดวงดีเรื่องเกียร์นะครับแต่ตัวนี้คือ เกลือมากนะตอนนี้ผมก็อัพอันนี้ไปเรื่อยๆอยู่นะ กำลังพยายามอัพห้อง ผลิตนะครับบางวันผมก็ลืมอัพนะก็เลยอาจจะ อัพช้าหน่อยแต่ก็เรื่อยๆนะครับแล้วก็ P100 ผมตอนนี้ก็ผมก็ใช้ทีม P100 ทีมเล็กอยู่นะ ซึ่งถ้าถามว่ามัน ใช้ดีไหมก็ใช้ได้นะครับมันเป็นทีม P100 เริ่มต้นอยู่แล้วนะทุกคนก็ต้องมีแล้วถ้าอยากให้เล่นจริงจังนะก็ควรทำไว้นะครับ ก็ตอนนี้ผมก็มีตัว P100 ประมาณ5ตัวนะ1 2 3 4ตอนนี้กำลังทำนะ นี่ก็กำลังจะทำกันก็เป็นตัวที่5ตัวที่6นะ ตอนนี้คนนกผมหมดนะมีอยู่84นะครับซึ่งมันอยู่ดีก็หมด ไม่รู้ทำไมนะ จริงๆก็ไปทำ P100 แหละมันเลยหมดนะ ก็ลีก ID นี้ก็จบประมาณ สัปดาห์ที่แล้วก็ทอง2นะครับ ทอง2นะซึ่ง ชนะได้เพราะบอสเลยนะเพราะบอสมันแรงนะครับตีแรงมากนะ แล้วผมจะมาดูว่า ID นี้มัน ตัวค่อนข้างเกลือนะครับแต่เกียร์ค่อนข้างที่จะดีนะคือตัวผมพยายามเปิดนะผมพยายามหาชูชูนะ เพราะว่าชูชูเป็นตัวสายพลังนะครับไอทีต้องการสายพลังนะครับที่ดีนะผมมีแค่นี้ สายพลังที่ดีผมใช้แค่2ตัวนี้นะที่ผมพอจะใช้ได้นะครับ คือเกียร์ผมใส่แบบนี้นะคือผมมีเกียร์เนี่ย ส่วนในตัวนี้ผมก็ใส่เกียร์แบบนี้นะครับมาดูเกียร์เถอะ เกียร์ที่นี่ก็ออกมานี้นะครับมีโดยแน่นอนประมาณ4 ชิ้นใช่มีโดยแน่นอน4ชิ้นนะครับ มีโดยแน่นอน4ชิ้นนะช่องกลางมี3ชิ้นนะครับมีครบของเดือนที่แล้วเดือนนี้นะไม่ใช่เดือนที่แล้วเลย มีรองเท้ามี ช่องกลางแล้วก็ช่องท้ายนะครับ อันนี้ก็ครบนะ ถ้ามีไม่มีดิไม่ใช่ครบแต่มีอันนี้เดียว แล้วก็มีไอ้นี้ด้วยนะโซ่นิรันดร์นะครับ ล็อกไว้ก่อนเผื่อขายนะ ก็ทั้งค่อนข้างที่ดวงดีเรื่องเกียร์นะคือผมเปิดไปประมาณ ตอนนี้ผมเปิดไปประมาณ เดี๋ยวผมดูก่อน ผมเปิดไปประมาณ18รอบ18รอบนี่ประมาณ 3,200 บี้นิดๆนะก็พยายามเล่นเรื่อยๆนะผมจะเอาอีกกล่องนึงนะครับก็คือ ผมไม่รู้จะทันไหมนะไม่น่าจะทันนะเดือนนี้เพราะว่าถ้าอีกตอนนี้18รอบใช่ไหมถ้าจะเป็น25อยู่สักประมาณ 1,000 กว่าบี้นะครับซึ่งไม่น่าจะทันแล้วก็น่าจะอาจจะพอแล้วนะ แต่ถ้าเล่นเรื่อยๆก็อาจจะทันนะถ้าเวลมันถึง อาจจะนะแล้วก็บิงโกผมก็ได้แค่นี้นะไม่ได้กบนะครับซึ่งไม่น่าจะทันแล้วแหละเหลือเวลาอยู่วันเดียวเองนะ แล้วก็ หอกับอะไรพวกนี้ผมก็นี่นะหอผมชั้น12นะครับเดี๋ยวเล่นเรื่อยๆนะคือพยายามไม่ลืมเล่นนะครับผมเล่นหลายดีนะเมื่อเลยอาจจะลืมเล่นบ้าง ด่านก็ตันเรียบร้อยนะครับ ด่านยากตอนนี้ด่าน7นะคือมัน พอมีบอสนะมันเล่นง่ายมากนะครับมันตีแรงนะไอ้บอสอ่ะมันเวลาใส่อัปเกรดธาตุแล้วมันแรงมากนะครับขนาดนี้เวล150นะครับ ถ้าสมมติเวลเยอะกว่านี้อาจจะแรงกว่านี้นะ ดูมันยิงใช่ไหมยิงตายเลย แต่ต้องใช้เวลามันเดินมันยื้อหน่อยนะ ถ้าเป็นตัวบัฟโลก็จะเล่นง่ายนะครับ คือฐานนี้มัน ค่อนข้างที่จะยากนะ เดี๋ยวนึงเห็นไหมพอมันได้ยิงมันยิงล้มนะ ดูนะเดี๋ยวมันยิงนะ เดี๋ยวพอมันบัฟเสร็จมันจะยิงนะครับ เห็นไหมตายเลยยิงทีแล้วทีคือตายนะครับ ค่อนข้างที่จะดีเลยนะ เดี๋ยวผมต้องหาตัวบัฟโลดีนี้เพิ่มนะรู้สึกว่าตัวบัฟโลมีน้อยมากนะมีตัวเดียวเอง ซึ่งมันมีข้อเสียคือเราแพ้ด่านนะครับเห็นไหมมันยิงตายนะ ค่อนข้างแรงนะครับด่านแรกๆมันก็อย่างนี้แหละเดี๋ยวหลังๆอาจจะเริ่มติดแล้วนะแต่ผมก็พยายามหากบเรื่อยนะครับ ผมกำลังคิดอยู่ว่าถ้าผมเปิดได้ตัวรอบนี้ผมก็จะเปิด อาจจะใช้กบปั้นนะครับตอนนี้ผมมีกบฟ้าอยู่ประมาณ5ตัวนะ ผมใช้เพื่อนดีกว่า จะได้ชนะเร็วๆนะ พอมีเพื่อนก็จะจบเร็วหน่อยนะครับเพราะว่าเพื่อนมันโหดนะด่านแรกๆพอ เป็นด่านแรกๆก็เจออะไรแบบนี้คือง่ายนะครับมันไม่ค่อยยากเท่าไหร่ แต่อาจจะต้องใช้ไอเทมช่วยนะเพราะว่าเขาส่งตัวมาแค่นี้นะมันก็อาจจะ ติดตรงปัญหาตรงนี้ เดี๋ยวผมค่อยไปดันต่อแล้วกัน ไหนๆละ ก็ ID นี้ก็ชื่อ HLD Dano นะครับก็เป็น ID ตอนนี้ก็เล่นประมาณเกือบประมาณเดือนหนึ่งนะไม่ใช่เดือนสิประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ ถ้าเป็นเล่นอยู่แล้วนะถ้าเป็นแต่ก่อนเป็น ID ดองนะครับผมดองไว้นะ ก็41วันแล้วนะครับก็จะ2เดือนแล้วนะ แต่จริงๆก็เล่นประมาณอาทิตย์กว่าๆนะครับ ก็ถือว่า ไม่ได้ เล่นเร็วมากช้ามากนะครับเล่นแบบ ไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้จริงจังกับ ID เท่าไหร่ แล้วก็ ไหนๆละผมก็มาโปรโมทกิลหน่อยนะครับตอนนี้ผม มีกิลมันไม่ใช่กิลผมหรอกครับแต่เป็นคล้ายกิลของผมแหละผมเป็นคนคุมกิลนี้นะ ก็ กิล Holiday นะครับเป็นกิลที่ผมอยู่กับพี่ผมนะเป็นพี่ที่รู้จักนะครับก็สามารถเข้ามาได้นะตอนนี้ก็รับแม็ก หนึ่งตัวก็เข้าได้แล้วนะครับขอแค่เล่นทุกวันนะแล้วก็เปลี่ยนชื่อนิดหน่อยนะครับเป็นพวกเนี่ยเห็นไหม HLD HLD นะครับก็แค่นั้นเลยครับผมก็ไม่ได้ซีเรียสเลยนะ จริงๆก็อยากจะให้เปลี่ยนทุกคนนะครับเพราะว่ามันจะได้ไม่ตีกันเองนะคือมันมีคนไม่เปลี่ยนเยอะมากนะเห็นไหม แต่ผมจะบอกเขาเปลี่ยนอยู่นะ ก็ถ้าเข้ามาก็อยากให้เปลี่ยนชื่อนะครับ ถ้าขอเข้าก็สามารถแอดเฟซ เดี๋ยวผมจะขึ้นเฟซให้นะเป็นลิงก์ไม่ได้ขึ้นเฟซหรอกผมจะแปะลิงก์เฟซไว้ใต้คลิปนะครับก็แอดมาได้นะครับ แล้วก็อีกสาขาหนึ่งจะเป็นสาขาหลักนะครับเป็นสาขาหนึ่งนะ เดี๋ยว อีกสาขาหนึ่งเป็นสาขานี้นะเอา นี่นะอีกสาขาหนึ่ง เป็นสาขาหนึ่งนะครับก็ค่อนข้างที่จะ ทองแดงเหมือนกันนะเพราะไม่ค่อยมีใครเล่นนะ ก็สาขานี้ก็รับแม็ก5-6 ตัวกันไปนะครับจบเพชร3นะก็มาเล่นด้วยกันได้นะครับผมไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่แต่ถ้าต้องการกิวอยู่ยาวๆก็มาเข้ากันได้นะครับ หลักๆคลิปนี้ก็มีเท่านี้ครับ เป็นคลิปมาอัปเดต ID นิดหน่อยนะเดี๋ยวผมจะทำ ID เพิ่มมาอีก ID หนึ่งนะมันจะได้เปิดได้หลายๆ ID นะครับจะได้เล่น หลายๆ ID นะ คือตอนนี้ก็เล่นไม่พอนะแต่ก็จะเล่นเพิ่มนะ ก็คลิปนี้ก็เพียงเท่านี้ครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ ก็อะไรอีกอย่างหนึ่งผมว่าจะทำให้ตัวนี้ขึ้น hyper ได้ แต่หาของกันนะ คือมัน หายากหน่อยเพราะไม่มีตัวธาตุไฟ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ